สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ปี สองห้าหกแปด แล้วเด้อ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะอยู่กับแพทอัปเดตนะคะ แล้วก็กิจกรรม แล้วก็ขออนุญาตมารวมร้านค้าเพิร์ลไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้แพทมีไม่เยอะมากเนาะ แม่บ้านก็เลยมารวมเป็นคลิปเดียวเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาต เอ่อ ขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมด้วยนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะเอาละสำหรับวันนี้ก็ไปไปดูแพทกันไปดูกิจกรรมด้วย แล้วก็ร้านค้าเพิร์ลด้วยนะคะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปนะคะ เรทราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะ สำหรับแพทวันนี้นะคะ มีการเพิ่มตัวละครเด็ดอาให้กับตัวทดลองนะคะ สามารถไปแบบใครอยากจะลองก็สามารถไปทดลองได้นะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงให้ระยะทางของการโจมตีปืนลูกโม่สถานะกระสุนจริงนั้นยาวกว่าปืนลูกซองนะคะ ยกเว้นทักษะลวงแสงตะวัน แล้วก็ปรับปรุงให้ท่ามันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นเวลาขี่ม้า เอ่อมีการปรับปรุงค่อนข้างจะหลาย skill นะคะ ส่วน skill หลักๆที่ถ้าเกิดใครเล่นเน็ตอาร์อยู่จะรู้ว่าก็คือ เอ่อแม่บ้านเรียกท่านี้ว่าท่าโหนสลิงนะคะ แต่จริงๆมันคือชื่อท่าว่าผู้เบิกทางเนาะ ก็มันจะไม่เปลี่ยนกระสุนให้แล้วนะคะ ก็คือเป็นกระสุนอะไรก็อยู่อย่างนั้นเนาะ ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากนะคะ แล้วก็แก้ให้ย่างก้าวทางทางหันลมสามารถใส่ในเอ่อช่องทักษะได้นะคะ แบบเอาไปกดเป็นตัวอื่นได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เมื่อใช้ทักษะสลับกระสุนนะคะ จะมี super armor ให้นะคะ เอ่อแล้วก็มีอีกหลายๆ skill เลย แต่ว่าเป็นการแก้ไข หลักๆก็เป็นการแก้ไขค่ะ อืม แก้ไข bug แก้ไขอะไรให้มัน smooth ขึ้นเนาะ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับคนที่เล่น Dead Eye อยู่ เนื้อหาต่อไปนะคะ ศาลาสีดำ เอ่อ ระดับ แปดเก้าสิบ นะคะสำหรับศาลาดำส่วนตัวเนาะ เจ้าบอสซันกุลนะคะ หรือว่าบอสเสือนะคะ เพิ่มระดับความยากเข้ามาแล้วสำหรับ แปดเก้าสิบ เนาะ เพราะว่า มันเอ่อเป็นการเตรียมการให้เราได้พบกับร่องรอยของโวทาเลียนนะคะ กับม้ามายาตัวที่สี่ที่กำลังจะเพิ่มเข้ามานั่นเองเนาะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อบอสตัวนี้นะคะ จะใช้เกียร์ของเราเองนะคะ จะเกียร์ข้างในไม่มีผลเนาะ คือปกติศาลาปาร์ตี้เนี่ย เอ้ยขอโทษ ศาลาส่วนตัว มันจะใช้แบบว่าเหมือนลูกแก้วแทนเกียร์นะคะ ซึ่งก็จะมีกี่เม็ดกี่เม็ดก็ใส่ไป แต่ว่าระดับ แปดเก้าสิบ เนี่ย ตัวนี้ไม่ใช้นะคะ ก็คือ เอ่อใช้ความสามารถของของเกียร์เราล้วนๆนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ของเราล้วนๆเลย ทีนี้ของเชลยนะคะ ที่มีโอกาสได้รับเนี่ยก็มีตั้งแต่ของแบบเอาไว้ตีบวกคลาจารย์นะคะ ก็คือน้ำบริสุทธิ์แห่งรุ่งสาง มีทอง มีเงิน มีสะเก็ดความทรงจำ มีเปลวไฟของฮงอิก มีหินดำมีเหรียญตานะคะ มีถุงมือด่าน แล้วก็มีต่างหูเดโบนะคะ ระดับเอกโทตี เออแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งถือว่าดีงามมากๆเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องสำหรับอันนี้ชุดขี่ม้านะคะสำหรับขายม้าเนอะ ก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เออสามารถใช้เครื่องมือตัดเย็บของเมิร์ฟที่ซื้อจากร้านค้าเพิร์ลกับชุดขี่ม้าและหมวกขี่ม้าร่วมกันได้นะคะ หลังจากอัปเดตวันที่สองมกราคมก็คือวันนี้ ก็คือหมายถึงว่าสามารถ เอ่อ ไอเดี๋ยวนะ เครื่องมือตัดเย็บเนี่ย อันนี้มันจะเป็นสิทธิพิเศษที่เราสามารถย้ายชุดขี่ม้ากับหมวกได้นะคะ เมื่อก่อนรู้สึกมันจะใช้ร่วมกันไม่ได้ ตอนนี้ก็คือให้ใช้ร่วมกันได้แล้วเนาะสำหรับกรณีที่คนแบบไม่อยากจะซื้อชุดขี่ม้าใหม่แล้วอยากจะย้ายตัวหรืออะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะเพิ่มสถานที่รับเอ่อเวทมนต์บริสุทธิ์นะคะ ก็เอ่อง่ายๆคือเอาความโลภของวิญญาณดำสามอันไปแลกเป็นก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์สิบอันได้ แล้วก็เหรียญตานักล่าห้าอันนะคะ ส่วนสถานที่หลักสำหรับการรับความโลภของวิญญาณดำก็คือบอสช่องว่างนั่นเอง แล้วก็เอ่อเหรียญตาสัตว์นักล่านะคะ ได้รับจากการอัญเชิญสร้างหอพังโบราณตำราต้องห้ามคัมภีร์ที่ เอ่อพวกดิสดิสดิสต่างๆอะค่ะดิสหนึ่งดิสสองดิสสามเนาะประมาณนี้ ต่อไปเพิ่มวัตถุโบราณของเซลล่าค่าประสบการณ์การค้านะคะ เออแล้วก็ปรับปรุงไอคอนปลานะคะ ให้มันดูดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ อืม แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแหละมีงานปรับเปลี่ยนเอออย่างเช่น เออพื้นที่ล่าป่าไม้นางฟ้าฟันนะคะ หรือป่าหลนร้อนนะคะ เอาต้นไม้ออกนะฮะจะได้เราจะได้ไม่เดินเดินไปชนเนาะ โอเคป่ะไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ ซึ่ง มันจะเร็วๆนิดนึงเพราะว่ากิจกรรมมีแค่อันเดียวเลยค่ะ ก็คือกิจกรรมภารกิจกิลด์และกวาดล้างบอสกิลด์ร่วมกับสมาชิกกิลด์นะคะ ถึงวันที่ สิบหก มกราคมเนาะคือต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากเหตุการณ์เครื่องบินในเออนะคะเขาก็เลย ที่เกาหลีอ่ะเขาก็เลยมีการไว้อาลัยนิดนึงกิจกรรมสำหรับอาทิตย์นี้มันก็เลยมาน้อยนะคะ จริงๆเขาจะงดเลยด้วยซ้ำแต่ว่าโอเคเขาก็ยังแบบเอามาให้เรานิดนึงเนาะอย่างงั้นก็ต้องขออนุญาตแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นั้นด้วยนะคะ โอเค ต่อไป เอ่อกิจกรรมนะคะถึง สิบหก มกราคมเนาะก็เอ่อจำนวนครั้งที่อัญเชิญออกมาได้เนี่ยจะได้สองครั้งนะคะบอสกิลสำหรับช่วงในกิจกรรมเนาะแล้วก็เอ่อลดระยะเวลา buff cooldown กิลนะคะ แล้วก็ลดระยะประมาณการใช้เลือดแห่งคำสาบานเนาะ ก็ดีงามมากๆ แล้วก็ภารกิจกิลนะคะ ที่ยกระดับขึ้นก็จะมีแบบตีมอน ตีมอนหมื่นตัว my goodness <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่บอกอย่างว่าสามารถได้รับในชิ้นส่วนไปเลยนะฮะลุยลุยลุยสายบอสอืม อ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมค่ะมีแค่นี้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าเพิร์ลกันนะคะ เอาละค่ะมาดูร้านค้าเพิร์ลกันนะคะของวันนี้ประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดเด้อ เอ่อหนึ่งแถมหนึ่งจากเราไปแล้วนะคะทุกคนส่วนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะแต่ว่าก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อันนึงซึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็ต้องนะ เสียเงินกันสักนิดนึง <laughs> อ่ะเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเรื่องชุดแฝคือคัมภีร์แห่งดุลยภาพอัดแน่นนั่นเองนะคะเอาง่ายๆมันคือใบย้ายเลเวลแต่ มันไม่ได้ย้ายแค่เลเวลค่ะใบเนี้ยใบเนี้ยมันย้ายช่องกระเป๋าน้ำหนักด้วยแล้วก็ทักษะตัวละครด้วยแต่จริงๆทักษะตัวละครแล้วแทบไม่จำเป็นแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มันตันคือทุกคนเนี่ยจะ หนึ่งพัน แต้มก็เต็มแล้วส่วนอีกพันแต้มเอาไว้ใช้เรื่องน้ำหนักอะเนาะ ทีนี้มันเมื่อใบเนี้ยเมื่อก่อนมันเคยแจกค่ะตอนที่เขา rework ตัวละครเนาะหลายปีแล้วประมาณสักสามปีที่แล้วได้นะคะซึ่งตอนนี้คือเอามาขาย แล้วซื้อได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะหมดเขตวันที่สิบหกมกราคมประเด็นคือแพงมาก <laughs> ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม บาทนะคะทุกคนถ้าซื้อสามใบจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะเป็นมีสองแพ็คให้เลือก ซึ่ง แล้วก็เอ่อ ตัวซีซั่นใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็เหมือนว่าเดทไอจะใช้ได้เลยนะอืม แต่แบบ อืมหืมหืมร้ายกาจ เห็นแล้วก็ปวดหัวแต่ถ้าใครมีใบรถอ่ะเอาจริงๆคุ้มอยู่ถ้าใครแบบเลเวลเยอะเหมือนแม่บ้านแบบหกห้าหกหกอย่างเงี้ยเราจะย้ายตัวจริงๆก็ค่อนข้างแนะนำนะคะแต่ แต่ถ้ามันไม่ไหวอะเพราะเอาจริงถามแม่บ้านแม่บ้านก็ว่าแพงแบบแพงมากแพงโคตรๆ <laughs> น่าจะสักสองพันน่ะเออ แต่แบบอืมนั่นแหละค่ะถ้าใครถ้าใครแบบไหวใครมีงบประมาณจะซื้อนะก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มแต่ถ้าใครไม่มีงบจริงๆก็ให้ข้ามไปเลยค่ะแล้วก็เวลใหม่เองหรืออะไรเองก็อาจจะดีกว่า <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะคะลองตัดสินใจดู โอเคต่อไปแบบขยายช่องกระเป๋าตระกูลสูงสุดสี่ช่องแล้วก็อัปเดตชุดกล่องผู้ช่วยผู้ช่วยเสียงสายปู่คอนแบบเอ็นแล้วก็แบบธรรมดาเข้ามานะคะซึ่งราคาก็ราคาเต็มเนาะห้าร้อยบาทปุ๊บเดี๋ยวก็เดทไอใส่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วก็เอ่อชุดพรางทะเลทรายกับชุดพรางแอนนะคะของเดทไอนั่นเองแล้วก็ชุดเอ่อโจรสลัดหรือว่าชุดคนนอกกฎหมายแห่งมังโกเลียนะคะแบบขาสั้นขายาวแบบมีรอยสักไม่มีรอยสักนะคะก็เอาเข้ามาขายให้แบบถาวรเลยแล้วก็เดทไอใส่ได้ด้วย แล้วก็ต่อไปชุดโจรสลัดโคโค่นัทนะคะเอาเข้ามาให้เดทไอใส่ได้ด้วยเฉยเลยเพราะว่าปกติชุดนี้มันใส่ได้แค่ไม่กี่ตัวนะคะแต่โอเค add เข้ามาให้เดทไอเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้อืม ชุดนี้จำได้ว่ามันมีคอแซแล้วก็มีไข่อีกสามตัวนี่ที่ใส่ได้ไม่บ้างก็ลืมแหละ อ่า ถ้าใครอยากจะซื้อหมดเลยนะคะ แนะนำแพ็กเกจนี้นะคะ เพราะว่าเลือกได้สองชุดในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องซื้อ หนึ่งพัน ก็จะมีชุดเมื่อกี้ที่ว่ามาเด้อ อ่า โอเค ต่อไปแพ็กเกจการผจญภัยปีใหม่แบบที่หนึ่งนะคะ ราคาห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท มีของสารพัดประโยชน์เจ็ดวันนะคะ มีพรของมาซิลเจ็ดวันหนังสือโอมูลเจ็ดวันเด้อ แล้วก็อื่นๆอีกก็จะมีหินคอนเอาไปสุ่มกันนะคะ ต่อไปแพ็กเกจการผจญภัยปีใหม่นะคะ ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ ก็เออเป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม แล้วก็มีกล่องปีใหม่นะคะ เอาไปสุ่มค่ะ สุ่มของ <laughs> มีหินคอสองพัน สองพันยี่สิบห้า อันด้วยนะ แล้วก็เอออื่นๆ ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพปีใหม่นะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท เลือกได้สองอย่าง ก็จะมีกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม ความทรงจำของช่างก็ ยี่สิบ อัน หอหินคอนที่ล้ำค่านะคะ ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพปีใหม่แบบที่สองนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ก็จะมีกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมหนึ่งกล่อง ความทรงจำของช่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ อัน หอหินคอนที่ล้ำค่า ห้า อัน แล้วก็แพ็กเกจการดำรงชีวิตปีใหม่นะคะ ราคา สี่ร้อย บาท อันนี้กล่องมีกล่องเลือกรับชุดเฉพาะทางด้วยหนึ่งชุด แล้วก็ของแถมเนี่ยจะมีคูปองลดราคาหมวดไอเทม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งคูปองเนี่ยต้องใช้ สาม วันนะคะ หลังจากได้ แล้วก็เออสามารถลงทะเบียนเก็บไว้ได้อีก เจ็ด วัน รวมเป็นทั้งหมด สิบ วันนะคะ แต่ถ้าลืมกดก็อดนะจ๊ะ ซึ่งเอาจริงๆแพ็คนี้มันแบบเหมือนแอบมาหลอกเราอะ คือเหมือนแบบให้เราซื้อเนี่ยแล้วเอาคูปองไปลดกับไอ้เมื่อกี้ค่ะ เพราะว่าคูปองลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลดจาก สองพันหกร้อย หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ก็ นั่นแหละ ถ้าใครมีใบลดก็ไม่บ้าก็เชียร์นะ คือใครจะย้ายตัวจริงจังอะก็แบบ อืม แต่ก็เหนื่อยเห็นแล้วค่ะ แล้วก็ ฉันจะช็อกตาย <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ แพ็กเกจแบบ สิบ บาทนะคะ หรือ สิบ เพิร์ลนั่นเอง สำหรับปี สองห้าหกแปด นะคะ ก็มีหอหินก้อนที่น่าอัศจรรย์ มีพอของไอริออน ห้า อันนะคะ กล่องเลือกใบเปลี่ยนทักษะ หนึ่ง อัน พอของช่าง สิบห้า วัน เอ้ย เออ พอของช่าง สิบห้า วัน หนึ่ง อันนะคะ คืออันนี้มันจะเป็นแบบว่า เอ่อ คุณกดแล้วคุณจะรับพอของช่างทุกๆวันนะคะ จะต้องออนด้วยนะ สิบห้า วัน แล้วก็กล่องเลือกรับ เอ่อ คลังเก็บของเจิดจรัสนะคะ แล้วก็มี เอ่อ หินคาถาตกแต่งไอเทม เอ่อ แพ็กเกจพอแห่งโอมูล สามวันนะคะ แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพที่พอเหมาะ หนึ่งอัน น้ำตาลสายลม สามอัน แล้วก็มีคัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะนะคะ อันละสิบบาทนะ แล้วแต่เลือกเลยเลย โอเค โอเค เนี่ย เออ เนี่ย หมดแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็หมดแล้วเด้อ เย่ จะเย่ทำไม อ่ะใครยังเอ่อของบางอย่างนะคะ อย่างเช่นเอ่อแฟร์ม้าแฟร์เรือบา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 นะคะลดราคาถึงวันที่เก้ามกราเนาะแวะเข้ามาดูกันได้ แล้วก็แตมากแตมากคุยมากบาบาบายังลดราคาอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สรุปเล่นอาตอนนี้ใส่ได้กี่ชุดเนี่ยโอ้เต็มเลย หลายกาดอ่ะโอเคแต่ต้องไปนอนตบตีกับตัวเองก่อนเอายังไงกับแพ็คยายเวลเนี่ยเห็นแล้วหัวจะปวดอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะแม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย